Convert Function ที่ช่วยให้เราแปลงค่าจากหน่วยหนึ่งเป็นอีกหน่วยหนึ่งอันนี้ดูตัวอย่างนะครับผม อันนี้ผมแปลงจากวันเป็นชั่วโมงนะครับ แล้วก็แปลงจากเมตรเป็นนิ้วนะครับผม มันก็จะแปลงให้อัตโนมัติเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับว่าฟังก์ชันนี้ใช้งานยังไง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับผมช่องนี้นำข่าวสาร trick การใช้งานคอมพิวเตอร์แล้วก็โปรแกรมที่จำเป็นต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรา มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับผม trick วันนี้ก็จะเป็น trick ของ Microsoft Excel นะครับก็คือการใช้ Convert Function ที่จะช่วยให้เราแปลงค่าจากอีกหน่วยหนึ่งเป็นอีกหน่วยหนึ่งปกติเนี่ยเราจะหาวิธีการเราจะแปลงค่าเนี่ยเราจะใช้เครื่องคิดเลข ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมาแล้วก็มา ดูว่าหน่วยนี้เป็นเท่าไหร่แล้วก็เอามาคูณอะไรกันเสร็จสรรพนั่นแหละ แล้วก็ได้ค่าตรงนี้มานะครับผมแต่ว่า Microsoft Excel เนี่ยจะมีฟังก์ชันของมันในตัวเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราจะใช้ฟังก์ชันนี้ยังไงโอเคลำดับแรกนะครับผมมีตารางอยู่ 2 ตารางเนาะก็จะเป็นตารางการแปลงของวันเป็นชั่วโมง แล้วก็ตารางการแปลงของเมตรเป็นนิ้วนะครับผมโอเค เราจะแปลงของชั่วโมงก่อนนะ สมมติผมต้องการแปลง1วันมีกี่ชั่วโมง พิมพ์ช่องวันนะผมว่าเลขหนึ่งเราจะแปลงค่าจาก1นะเป็นชุดกี่ชั่วโมงแล้วก็มาติ๊กที่ช่องชั่วโมงครับติ๊กช่องชั่วโมงเสร็จปุ๊บมาเลือกที่ฟังก์ชันตรงนี้ครับผมปุ๊บ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น all นะปุ๊บ พิมพ์คำว่า convert นะครับผม con vert ตรงนี้นะแล้วกด go ครับปุ๊บมันก็จะขึ้นตรงนี้มานะครับผมเป็นฟังก์ชัน convert ตรงนี้เนาะดับเบิลคลิกเข้าไปครับ จะมีตารางตัวนี้ขึ้นมานะผมพอหน้าต่างเล็กๆโผล่ขึ้นมาแล้วผมสังเกตว่ามันจะมี 3 ช่องนะก็คือ number from unit แล้วก็ to unit นะผม number ก็คือเลขที่เราต้องการแปลงนะเราก็มาติ๊กที่ช่องของเลขที่เราต้องการแปลงนะเป็นเลข1นะผมช่องนี้เนาะปึ๊บมันก็จะเข้ามาตรงนี้เนาะช่องที่ 2 ก็คือหน่วยต้นทางที่เราต้องการแปลงนะผมก็คือหน่วยของวันนะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าหน่วยของวันเนี่ยเราจะใส่อะไร ก็คือผมจะมีลิงก์ของอันนี้ให้นะผมเราก็ไปดูว่า หน่วยของวันเนี่ยมันจะมีหลายหน่วยแล้วเป็นกรัมเป็นสลัก เป็นเกรนเป็น stone เป็นระยะทางอะไรเนี่ยเป็นเมตร เป็นนิ้วนะครับผมเนี่ยเราก็มาหาตรงคำว่าเวลานะผมก็คือตรงนี้นะ เวลา เราก็ดูว่า เราจะแปลงจากวันเป็นชั่วโมงเราก็ดูตรงนี้ครับนี่ครับ day วันก็คือ day นะผมชั่วโมงก็คือ hr นะผมเราก็ไปพิมพ์ตัวนี้นะครับ day ใส่ช่องเมื่อกี้นะ แปลงจากต้นทางนะผมพิมพ์คำว่า day ครับปึ๊บ day เนาะพอพิมพ์ day เสร็จปุ๊บเราก็มากดช่องที่ 3 ก็คือหน่วยปลายทางที่เราต้องการแปลงนะเราต้องการแปลงหน่วยปลายทางเนี่ยเอาหน่วยต้นทางเนี่ยจาก1 day เนี่ยเป็นชั่วโมงนะครับผมเราก็ไปดูในเว็บไซต์ตัวนี้นะผมว่าชั่วโมงเนี่ยหน่วยเป็นอะไรชั่วโมงหน่วยเป็น hr นะผมแล้วก็เอา hr ไปพิมพ์ที่ปลายทาง hr พิมพ์เสร็จแล้วปุ๊บกดโอเคครับ มันก็จะได้ 1 วันเท่ากับ 24 ชั่วโมงแปลงออกมาอย่างนี้เลยนะ ลองครับ 2 วัน 3 วัน แล้วก็ลากออกมาเลยครับผม ปึ๊บเราก็จะได้ชั่วโมงที่ต้องการนะ2วันก็เป็น48ชั่วโมงแล้วก็3วันก็จะเป็น72ชั่วโมงนะผม ทีนี้เราจะมาแปลงจากหน่วยเมตรเป็นนิ้วนะผมสมมติเราต้องการแปลง1เมตร เราอยากรู้ว่ามีกี่นิ้ว1เมตรเป็นกี่นิ้ว ทีนี้เรามาคลิกที่ช่องนิ้วนะครับผมแล้วก็เลือกฟังก์ชันเหมือนเดิมครับ เลือกฟังก์ชันปุ๊บเลือก convert เหมือนเดิมครับ แล้วก็ เลือกตัวเลขเลือกช่องต้นทางนะ number นะก็คือเลข1นะผมแล้วก็มาคลิกที่ช่อง 1 เมตรนะผม ช่องที่2แล้วก็เลือกหน่วยต้นทางนะผมก็คือหน่วยเมตรแล้วก็ไปหาว่าหน่วยเมตรคืออะไร หน่วยเมตรหน่วยเมตรนี่นะครับหน่วยเมตรนะผมหน่วยเมตรเนี่ยจะเป็น m นะครับผม m แล้วก็ไปพิมพ์คำว่า m นะ m ปึ๊บ เราต้องการแปลงหน่วยเมตรเป็นนิ้วเราก็ไปดูว่านิ้วคืออะไร นิ้วนิ้วนิ้วนะครับผมนิ้วก็คือ in นะผมแล้วก็พิมพ์ in in กดโอเคปึ๊บเราก็จะได้1เมตรมีกี่นิ้วนะครับผม2เมตร2เมตร3เมตร แล้วก็ลากยาวลงมาปึ๊บเราก็จะได้ค่าที่เราต้องการหานะว่า1เมตรเป็นกี่นิ้ว2เมตรเป็นกี่นิ้วนะครับผมอันนี้ก็เป็น Convert Function ที่อยู่ใน Microsoft Excel นะครับผมส่วนลิงก์ในการดูว่าหน่วยของแต่ละหน่วยเป็นอะไรเราจะได้พิมพ์ถูกนะผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะผมเพื่อนๆก็ลองไปเข้าลิงก์แล้วก็ลองทดสอบแปลงดูว่ามันแปลงได้จริงหรือเปล่านะครับผมนี่ก็ประมาณนี้ก็ลองนำไปปรับใช้กับงานตัวเองดูนะว่าจะเข้ากับงานไหนได้มากกว่ากันโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปได้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ